วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนของทุกปีกำหนดให้เป็นวันแพทย์ เพื่อตระหนักในความสำคัญของแพทย์ ที่แบกรับภารกิจดูแลสุขภาพของประชาชน ทั้งการส่งเสริม การป้องกัน การรักษา และการฟื้นฟู ด้วยความทุ่มเททั้งกาย ใจ และปัญญา ความเสียสละของแพทย์ทุกท่านในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา จักเป็นที่จดจำของประชาชนชาวไทยตลอดไป อีกทั้งหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของประเทศไทย ซึ่งได้เริ่มต้นเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว จนกลายเป็นแบบอย่างที่องค์การอนามัยโลก และองค์การสหประชาชาติ เสนอให้ประเทศต่างๆ เรียนรู้จากประเทศไทยที่สามารถสำเร็จลงได้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของแพทย์ทุกท่าน ในการรักษาผู้ป่วยที่มีความทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ แม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็ตาม โดยสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลเดชวิกรมพระบรมราชชนก ที่ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ผมในนามของพี่น้องประชาชนชาวไทย ขอขอบคุณและเชิดชูเกียรติแพทย์ทุกท่านในวันแพทย์นี้ครับ